ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัย โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุด New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยพร้อมรองรับความท้าทายทางอากาศในยุคปัจจุบันและอนาคต เครื่องบินขับไล่ F ห้า E F เดิมเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคสงครามเย็น ได้รับการใช้งานโดยกองทัพหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยมานานหลายทศวรรษ จุดเด่นของ เอฟ ห้า คือความคล่องตัวความทนทานและการบำรุงรักษาที่ง่ายแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเทคโนโลยีทางทหารได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้ เอฟ ห้า เดิมเริ่มไม่เพียงพอต่อภารกิจในสนามรบยุคใหม่ ด้วยเหตุนี้เองกองทัพอากาศไทยจึงได้ดำเนินโครงการอัปเกรด F ห้า E F สู่รุ่นใหม่ที่เรียกว่า New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F โดยความร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตและพันธมิตรทางเทคโนโลยี ซึ่งได้ยกระดับขีดความสามารถของเครื่องบินให้มีความทันสมัยเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า เลยทีเดียว หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นที่สุดของรุ่นใหม่ก็คือระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัย New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F ได้ติดตั้งเรดาร์ AESA หรือ Active Electronically Sky Array ซึ่งมีความแม่นยำสูงมีระยะตรวจจับไกลและสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันในเวลาเดียวกัน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ เอฟ ห้า รุ่นใหม่สามารถต่อกรกับเครื่องบินรุ่นใหม่ของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างทัดเทียม ไม่เพียงเท่านั้นระบบอาวุธของเครื่องยังได้รับการปรับปรุงอย่างครบวงจร โดยสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เช่น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ และ ไอ อาร์ ไอ เอส ที พร้อมทั้งรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นอย่างแม่นยำ ทำให้ New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F มีขีดความสามารถในการโจมตีทั้งในระยะประชิดและระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นภารกิจป้องกันน่านฟ้า หรือโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ในด้านห้องนักบินมีการปรับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดจากรุ่นเดิม โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่จอแสดงผลแบบอนาล็อกเดิม ห้องนักบินใน New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F มีหน้าจอแบบ Multifunction เอ็ม เอฟ ดี ที่สามารถแสดงข้อมูลการบินข้อมูลเรดาร์และระบบอาวุธในรูปแบบที่นักบินสามารถอ่านและตัดสินใจได้รวดเร็ว ระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ก็ได้รับการติดตั้งเพื่อเพิ่มความสะดวกในการควบคุมโดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ระบบการสื่อสารของเครื่องก็ได้รับการอัปเกรดให้เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการสื่อสารข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น ๆ และกับศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินผ่านระบบ Link สิบหก ซึ่งเป็นมาตรฐานการสื่อสารของนาโต สิ่งนี้ช่วยให้การปฏิบัติการแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้จะเป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาในยุคเก่า แต่ New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F ได้ผ่านการเสริมโครงสร้างลำตัว เพิ่มความแข็งแรงและอายุการใช้งาน ช่วยยืดอายุการประจำการของฝูงบิน เอฟ ห้า ออกไปอีกหลายปีพร้อมทั้งประหยัดงบประมาณในการจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ไปในตัว นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ซี เอ็ม เพื่อช่วยในการหลบหลีกจรวดนำวิถีและสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม พร้อมทั้งระบบแจ้งเตือนเรดาร์ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ และระบบปล่อยเป้าลวงหรือ Chaff Flare เพิ่มขีดความสามารถในการเอาตัวรอดในสนามรบ เครื่องยนต์ของ New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F ยังคงใช้เครื่องยนต์คู่แบบ General Electric เจ แปดสิบห้า ที่ได้รับการบำรุงรักษาและปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มอัตราเร่งและความเสถียรในการบิน ทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น ในด้านนะคะองค์การใช้งานจริงกองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องรุ่นนี้เข้าประจำการแล้วบางส่วนในฝูงบินที่ สองร้อยสิบเอ็ด อุดรธานี และจะทยอยปรับปรุงเครื่องรุ่นเดิมที่เหลือให้เป็นมาตรฐานเดียวกันภายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในการรักษาความสามารถของฝูงบินรบให้เทียบเท่าประเทศอื่นในภูมิภาค การตัดสินใจอัปเกรดเครื่องบินแทนการจัดซื้อใหม่นั้น ถือเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดเพราะนอกจากจะลดภาระงบประมาณแล้ว ยังช่วยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่สำคัญคือการส่งเสริมให้บุคลากรในประเทศมีบทบาทในการปรับปรุงและบำรุงรักษาเครื่องบินมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาองค์ความรู้ด้านอากาศยานของประเทศในระยะยาว เมื่อมองในภาพรวม New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่คือการยกระดับเครื่องบินขับไล่ที่เคยถูกมองว่าล้าสมัยให้กลับมาแข็งแกร่งและมีบทบาทในสมรภูมิยุคใหม่อีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินขับไล่แพงระดับ ห้า เจนเพียงอย่างเดียว หากเราพิจารณาจากสิ่งที่ได้รับหลังการอัปเกรดแล้ว ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพราะเราจะได้เครื่องบินที่มีเรดาร์ทันสมัย ระบบอาวุธที่หลากหลายการสื่อสารแบบดิจิทัล และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบเครื่องในราคาที่ประหยัดกว่าการซื้อเครื่องใหม่ถึงหลายเท่า การมีเครื่องบินที่พร้อมรบและสามารถใช้งานได้หลากหลายภารกิจเช่นนี้ ย่อมเป็นประโยชน์ต่อการปกป้องน่านฟ้าของไทยและการสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างมาก สำหรับแฟนๆช่อง Thai War Machines อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เพราะเราจะนำเสนออาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยให้คุณได้ชมก่อนใคร หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับ New สองพันยี่สิบห้า F ห้า E F หรืออยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณที่รับชมครับ